สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับผมศรีกรุงอรุณสวัสดีนะครับผมเนี่ยอยากจะให้องค์กรของผมเนี่ยทุกๆคนดูแลท่าน ให้ดีที่สุดระบบออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line แอดอะไรต่างๆเนี่ยนะหาคนมาทำหมดเพื่อจะทำให้เราเป็นหนึ่งให้ได้ นะครับ เพราะฉะนั้น บอกได้เลยว่า Line แอดเนี่ยนะ ในเดือนที่แล้วเนี่ยเราใช้เวลา ใคร ไลน์มา เราตอบกลับไม่น่าเกิน20นาที หลังจากนั้นต่อเดือนที่ผ่านมามันเริ่มเกินละ ผู้ที่ใช้บริการมากขึ้นละตอนนี้คนที่เป็นสมาชิก LINE แอดเนี่ย 25,000 กว่าคน จากวันแรกที่เปิดเมื่อปีกว่าที่แล้วเนี่ยมีแค่ 200-300 คนเดี๋ยวนี้ 20,000 คนละ การบริการเริ่มไม่พอละ ผมอยากจะบอกว่า LINE แอดเป็นช่องทางหนึ่งนะ ที่ท่านใช้บริการในยามหยุดหรือในช่วงเย็นนะแต่ถ้าเป็น ชั่วโมงธรรมดาต่างๆเนี่ยคุณใช้บริการตามสาขาที่ใกล้บ้าน นะอย่างน้อยๆเด็กสาขาเขาเจอคุณ เขาจะรู้พฤติกรรมของแต่ละคนว่าคุณส่งงานประเภทไหนมากที่สุดผมมีเจ้าหน้าที่ที่อยู่มาเลอยู่4จังหวัดคือในกรุงเทพนะคือที่บางบอน นะที่เชียงใหม่ที่หาดใหญ่แล้วก็ที่ร้อยเอ็ด ก็จะหมุนเวียนกันนะเพราะฉะนั้น ผมก็ดู นะผมยังมีมือถืออยู่ว่า LINE แอดนะที่ไลน์ไปเนี่ยนะ มันช้ายังไงแล้วถ้าเกิดช้าผิดปกติผมก็จะได้ช่วยให้กับ แผนกอื่นช่วยกันตอบด้วย อะไรที่ ผม บริการคุณแล้วยังไม่ทันใจ ผมขอรับไว้แล้วจะปรับปรุงให้ได้แต่ท่านต้องให้ข้อมูลผม ไม่ใช่ท่านบอกว่าโอ้อะไรอันนี้ช้า เราช้าตรงไหนล่ะ ทะเบียนคันไหนช้าบอกมาเลยทะเบียนคันนี้ช้าเวลานี้วันนี้ออกมาผมไปค้นข้อมูลเนี่ยติดขัดอะไรอาจจะติดขัดจากคนของผมหรืออาจจะติดขัดจากตัวท่านไม่เข้าใจระบบหรืออาจจะติดขัดจากเทคโนโลยี ถ้าเรารู้เราแก้ตรงจุดแต่ท่านบอกว่าช้าไม่ได้บอกละเอียดผมยังไม่ได้แก้ไง ผมมีมือถืออยู่ ผมเปิด24ชั่วโมงนะ แล้วผมเชื่อว่าผมเป็นผู้บริหารเนี่ยไม่มีใครผู้บริหารคนไหนเปิด24ชั่วโมงนะแล้วบอกเบอร์โทรศัพท์ในที่นี้ได้ว่าเบอร์โทรศัพท์ผม 0897774986 ทำไมผมต้องเปิดล่ะ เพราะผมอยากจะรู้ว่าในวันที่ฉุกเฉินอย่างเช่นลูกค้าคุณขับรถชนคนดันเกิดตายขึ้นมาล่ะ ตำรวจจะต้องจับลูกค้าคุณเข้าคุกละ ในกรมธรรม์มีเงื่อนไขประกันตัวอยู่ ใช้เป็นหรือเปล่าผมเชื่อว่าใช้ไม่เป็น ถ้าผมรู้ ผมก็จะประสานงานกับบริษัทประกันภัยบอกว่าเนี่ยลูกค้าผมติดคุกอยู่นะให้ไปประกันตัวออกมา มันก็ยังมีขั้นตอนอ่ะบริษัทประกันตัวออกไปประกันตัวปุ๊บพนักงานสอบสวนบอกว่ายังไม่ได้เพราะว่า บริษัทมีพันธบัตร ประกันตัวไม่ได้ต้องไปรับรองพันธบัตรต้องไม่เบิกถอนจากพันธบัตรนี้ ล่ะถ้าเป็นวันเสาร์ล่ะวันอาทิตย์ล่ะวันจันทร์ล่ะเผื่อลูกค้าคุณติดคุก4 วันน่ะ อย่างนี้ผมแก้ปัญหาได้แล้ว ผมก็เอาเงินสดไปประกันตัวมาสิ แล้วผมก็ไปเคลียร์ระหว่างโบรกเกอร์ศรีกรุงกับบริษัทประกันภัย เอาเงินคืนมาเขาก็วันธรรมดาไปเปลี่ยนหลักทรัพย์แล้วผมเอาเงินผมคืนมา ลูกค้าสบายใจไหม ลูกค้าสบายใจคุณก็สบายใจด้วยคุณก็สามารถขายงานได้ต่อ นี่คือเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่ผมเนี่ยต้องมาเปิดมือถือ24 ชั่วโมงพวกผมไม่รู้ว่าการชนคนตายเนี่ยมันชั่วโมงไหนเวลาไหนแล้วเราต้องเตรียมกันพร้อมอยู่ตอนออกมา อะไรที่ลูกค้าไม่พอใจโบรกเกอร์อื่นทำไม่ได้เราต้องทำได้เราถึงพิชิตใจลูกค้าได้นะนั่นคืออยากจะบอกว่าศรีกรุงโบรกเกอร์เนี่ย เราเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ท่านขอมาถ้าไม่เหนือบ่ากว่านั้นเรารีบทำให้เลย แต่ถ้าบางทีท่านขอมาเทคโนโลยียังไปไม่ถึงก็ขอเวลาเรา เชื่อนะว่าท่านเจอปัญหาอุปสรรคนะแล้วมาบอกเรา เราก็จะร่วมกันแก้ไขให้แล้วองค์กรเราก็จะนับวันนับวันก็โตขึ้นโตขึ้นนะจนไม่มีใครไล่หลังเราใครพูดถึงศรีกรุงอ๋อบริษัทนี้ดีนี่ไม่ใช่บริษัทนี้โอ้ลองยีเลยผมไม่ต้องการพนักงานผม500 กว่าคนสมาชิกผม180,000 กว่าคนนะเข้าไปแล้วไปเจอองค์กรไหนนะพอพูดถึงศรีกรุงอ๋อเขาดีนะ เขาบริการใช้ได้ว่ะนะลูกค้าไม่ทิ้งว่ะ นั่นคือสิ่งที่เราต้องการได้คือส่วนหนึ่งแต่ชื่อเสียงต้องไม่ตกขาดตกบกพร่องเราอยากจะได้ตังค์แต่สิ่งที่เหนือกว่าเราอยากจะได้ชื่อเสียงเราต้องให้ทุกคนทุกสังคมยอมรับเราเป็นคนดีเป็นบริษัทโบรกเกอร์ที่ มีคุณภาพ ผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ